จัดงานเลี้ยงปีใหม่ สังสรรค์ ประชุม สัมมนา ต้องที่นี่เลย อาหารอร่อย ดนตรีวงใหญ่ มีโต๊ะสนุก และที่จอดรถมากกว่า100 คัน จุคนได้ถึง 300 คน กับราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหัว หรือจะเหมารวม เราก็จัดให้ทุกอย่างบริหารงานโดยคุณแม่นกจันทนาสิริผล ดาราตุ๊กตาทองหญิงแห่งประเทศไทย อย่าลืมที่แสบแซบมหานคร ถนนเจ้าคุณทหาร มีสาขาเดียวจำไว้ อย่าเรียกแซบคำเดียว เรียกแซบคำเดียวไม่ได้ เพราะผิดร้านแน่ ต้องเรียกแสบแซบแสบแซบมหานคร ถนนเจ้าคุณทหาร โทรมาที่ 065-336-5252 อย่าลืมงานประชุม งานเลี้ยงปีใหม่ งานสัมมนา ต้องที่นี่เท่านั้นกับราคาถูกสุดๆ และสนุกสุดเหวี่ยงสุดมัน
เดี๋ยวนี้ค่ำคืนนี้พวกเราสี่คนนะผมจะลาไปก่อนแล้วกันนะคะและถึงไม่ว่ากันไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะคะส่วนกันเรายังมีมองอีกที่สองต่อแล้วกันนะคะ
เชิญชวนหน่อยลูกเชิญชวน
มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะ
ชวนทางบ้าน ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรบอก
ชื่อบาสครับชื่อบาส
วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ